บริเวณพี่น้องเจ้กร ลําเพลิน OFFICIAL ไม่ราคามาหอดสถานที่ตั้งแต่ สี่โมงแล้วค่ะผลวัดค่ะอยู่วัดอัมพวานะคะ ตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะคะมาแล้วนะคะ งานวัด เบิ่งเป็นตลอดปะค่ะฝนครึมมาล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนไลค์กดแชร์แล้วนะคะเลยปังๆทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะสุขภาพแข็งแรง ราคางานวัดค่ะเนื้อวัดวัดค่ะนะ คลองน้ำนะคะวัดอัมพวานะคะ และมันกำลังใจหลายๆเลยค่ะมื้ออื่นก็จะไปงานประเพณีวิ่งควาย อยู่ปลวกแดงค่ะมื้ออื่นก็จะอยู่อำเภอปลวกแดงอยู่ระยองอีกค่ะมื้ออื่น งานประเพณีวิ่งควายค่ะตอนนี้เวทีกำลังตั้งค่ะ แต่ว่าฝนก็ยังดำปื้อมาแล้วค่ะพวกบรรยากาศ ฝนดำปื้อมาแล้ว ลมวีวีแล้วค่ะ มื้ออื่นก็อยู่ระยองอีกคือเก่าแล้วค่ะมื้ออื่น งาน วิ่งควายอำเภอปลวกแดงนะครับมื้ออื่นนี่ค่ะบรรยากาศบรรยากาศคนพักผ่อน ผมตั้งเวทีก็ตั้งค่ะตอนนี้กำลังตั้งค่ะ อากาศครึ้มมาแล้วค่ะเนี่ย ลมวีวี อยู่ข้างภูเขาค่ะนั่นภูเขาค่ะ ตอนนี้ทีมงานเวทีก็ตั้งผู้พักผ่อนก็พักผ่อนไป หาพักผ่อนไต่รถไต่ลา งานประจำปีอยู่วัดเพิ่นค่ะ วัดอัมพวานะคะ ติดไถนาค่ะ ภูเขา ที่เวทีก็กำลังตั้งอยู่ค่ะ ทั้งเจก็นอนพักผ่อนแล้วก็เลยลง บรรยากาศครึ้มมาแล้วค่ะคุณ อยู่ข้างวัดนะคะงานวัดอัมพวาค่ะ ตำบล บ้านค่ายตำบลบุตรนี่แหละค่ะอำเภอ บ้านค่ายจังหวัด ระยองค่ะมื้อนี้ก็จะไป งานวิ่งควายระยองค่ะปลวกแดงค่ะมื้ออื่นอยู่อำเภอปลวกแดงเทวการนะคะ หม้องนี้มันก็จะเอาหินคลุกมาใส่ค่ะนี่ หม้องเบิ่งครับ ที่สิบสี่สิบห้าก็สิสิบหกก็จะลงไปบ้านอีสานละค่ะ
เก็บบัตรป่ะขายบัตรป่ะ
สงสัยเจ้าภาพเพิ่นจะขายบัตรเพิ่นเท่าใดบ่รู้จักรถสังกะสีคือบ่เห็นซั้นเนาะ
เออนั่น
อืม บ่จักนำเพิ่นเพิ่นงานวัดเพิ่น
ถ้าขายบัตรคนไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้เล่นปลวกแดง แถวไหนครับ
ที่ว่าการอำเภอปลวกแดงแม่วิ่งควายอะไรเขา
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคครับ
งานวิ่งควาย
วันนี้ใครมาเนี่ยครับ คุณอิงป่ะ
คือก็อยู่ประจำอยู่ที่นี่เลย
ตอนเห็นว่ามีสองวงไม่ใช่ฮะ
วงวงสองก็เล่นอยู่ที่ภาคอีสานอยู่
อ๋อ หลายคนก็เอาคนวงสองมามันมีเพลงไอ้พระอภัยมณีอะไรเนี่ย
คน ต่างอ่าเพราะว่าเขาจะวงสองก็วงสองไม่ได้เอาใครมาวงหนึ่งก็วงหนึ่งเพราะว่าเขามีประจำ
อ๋อแล้ววงหนึ่งนี่ใช่คนที่ร้องเพลงพระอภัยมณีอะไรป่ะ
พระอภัยมณีกับ อันนี้แก้วนามาเลยอันนั้นพระอภัยมณีวงสอง
อ๋อ
อันนี้วงแรก
รับงานทีมกี่แสนเนี่ย
สามแสนสี่สามแสนห้า แล้วแต่สถานที่ว่าใกล้ไกลอะไรอย่างเงี้ย
นักแสดงทั้งหมดเท่าไหร่ร้อยกว่ามั้งเนี่ย
สามร้อย
โอ้
<laughs> ตั้งแต่คอนวอยก็หกสิบเจ็ดสิบแล้ว หางเคียงก็ร้อย อืม สามร้อยเหรอสามร้อยนิดนิด อืมค่ะเริ่มตั้งเวทีใครผิดไปแล้วค่ะ งานวัดอัมพวานะคะ อืมค่ะวัดแต่ก็อยู่ข้างคลองนี่แหละค่ะ พักผ่อนพักผ่อนไปนี่แหละค่ะอยู่ข้างคลองนี่แหละค่ะ รถบ้าก็จอดด้วยคนค่ะ วัดเพิ่นก็งามอยู่ค่ะ ตอนนี้ตั้งเวทีแล้วเด้อค่ะอยู่ข้างวัดค่ะ อืมข้างข้างคลองน้ำนี่มีคลองน้ำ ระยองนะคะ บ้านค่ายนะคะมาแล้วนะคะ งานวัดค่ะ แล้วเขาแล้วอะ กับเขา
หลายหลายหลายแบบ กับเขาหลาย
หากินข้าวกันค่ะ เพราะว่ามันมันลงทานหลายเพิ่นว่า นั่นแหละค่ะ อากาศร่มเย็นค่ะ ตั้งเวทีอยู่ข้างวัด วัดเพิ่นก็งามงามค่ะพุ่น วัดอัมพวานะ และแม่กำลังใจเยอะๆเลยค่ะที่วัดอัมพวาค่ะ บ้านค่ายระยอง ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี เอาดันละสองพันสามสี่หมื่นค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อืมวัดเพิ่นงามงาม เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ ตอนนี้ตั้งเวทีอยู่ค่ะทีมงานเจ็ดกอกันหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ตั้งเวที บ๊ายบาย